รับพรเป็นมงคล เคาะกระหม่อมจอมขวัญเสริมบารมีสร้างพลังใจ ก็คนแห่งนี้ ก็ขอเชื้อ
ด้วยกันทั้งหมดสองจุด จุดแรกอยู่ที่ลานจอดรถ จุดที่สองเดินผ่านพระธาตุเจ้าจอมพระนายใจกลางเจ้าคุณพระมงคลพระพิธาน
ก็ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธา ยินดีต้อนรับสา ได้มีจิตเลื่อมใส
จิตเลื่อมใสใจศรัทธาในกุศลผลละบุญที่ทุกท่าน
พิพัฒน์มงคลแห่งนี้ ก็ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธา ยินดีต้อนรับสายใจศรัทธามาในโอกาสวันนี้ ยินดีต้อนรับสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้มาบูชาทางบุญ สู่อารามของวัดพิพัฒน์มงคล
หาดูชมของฝากต่างๆก่อนจะเดินทางกลับบ้านกันก็เชิญดูชมก่อนกระเทียมโทนดอง
จอมขวัญ เสริมบารมีสร้างพลังใจ ก็ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธา ยินดีต้อนรับสาธุชนท่าน ที่ได้มีจิตเลื่อมใส
โอโต้ลูก
ที่ได้มีใจศรัทธามาในโอกาสวันนี้
ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาทั้งหลายที่ได้เป็นของวัดที่ผ่านมา ทางวัดพิพัฒน์แห่งนี้ ก็มีจุดบริการของวัดที่เจ็ดท่าน อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองจุด จุดแรกอยู่ที่ลานจอดรถ ที่สองเดินผ่านพระธาตุเจ้าจอมพระนายใจกลางวัดมา ในช่วงเป็นที่สวงวันพระ เกจิอาจารย์ทั้งสี่ภาค
อร่อยส้มโอทานอร่อยซื้อหาไปเป็นของทานของฝากระหว่างทางได้และหากท่านมีความประสงค์นะอยากจะหาผ้าสวยๆไปฝากคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปีใหม่ก็ดูชมก่อนได้งานผ้าทอมือผ้าพื้นเมืองในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาและในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ทาง Wat Pipat Mongkol ของเราจัดงานฉลองนะท่านพระอาจารย์มหาสุธีอิสโลเปรียญธรรมเก้าประโยค